โอ้ยผู้ใหญ่บ้านนอนเราไปเนาะว่าถึงไม่แกล้งความ ดูซื้อเงินก็เสียหามันจะเป็นขายของหมดมือก็บ่ได้เงินผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้าน เอาผู้ใหญ่บ้านขึ้นบ้านบ้านจะมาแจ้งความได้บ่บ้านนี่ ผู้ใหญ่บ้าน โอ้ ผู้ใหญ่บ้านก็เป็นลูกศิษย์
ก็ต้องสตอแบบไรสารวัตร
สิมาแจ้งความขึ้นมันเสีย โอ้ยไม่สิแจ้งได้บ้านความ ผู้ใหญ่บ้านก็เท่าเป็นซาน
อืม
ผู้ใหญ่บ้านมารับแจ้งความให้ลูกบ้านด้วยนี่
โอ้ย
ลูกบ้านขายของหมดมือก็บ่ได้เงินเงินเสีย
ย่ำ มึงจะย่ำเลยมาแกล้งกันมาดีไหม
เอา เอา คนโยพี โอ้
แต่มึงจะย่ำเลยมาแกล้งมึงจะไม่หลับไม่ได้เลย
ย เราว่ามันเน่าเรามันโอ้ยเรานอนบ่ซื่นต้นผู้ใหญ่บ้านก็ได้ สุดก็ยังบ่แก้อยู่ โอ้ยก็อยากอายลูกบ้านแน่ถอน
เออไอ้ยังทุกวันเกิดก้อนตัวนี้ทุกวันก็ได้ไปเกิดที่หลังตัว
นายเนาะบัดรุ่นจะไปได้เปลี่ยนบ่เนาะกำนันนี่เนาะ
สร้างมาจะได้เป็นไม่มัน
ข่อยสวนข่อยขายของมัดมือข่อยก็บ่ได้เงินเขาลักเงินข่อย
โอ้ย เออไปปึ๊กมันนั่นตีเขารักยังมัน
เอา ก็เอาตั้งไว้หันแล้วเขาก็มาขอกินน้ำกินท่ากินเขาก็เอาเขาเจ้าเขากิน คนมาซื้อของมานี่เขามาขายนมมาที่ไปเอาเงินไปซื้อ นมน้ำเขามาเบิ่งกระเป๋าว่ามีจักบาท
เดี๋ยว
เราสิว่าจังไหนบัน
เดี๋ยวว่าเอาไปน้ำตัวอย่างของ
เอามันเฝ้า
นี่ฟ้าวอย่างนี้มันค่า ค่าไทยแต่คลิปมู
บัวท่านในไทยนี่มือนั่นขายของอยู่
แม่นบ่
อืมก็ขายของดียังน้อยอยู่ก็ได้เงินหลายเติบอยู่ข่อยก็กำไว้จังซี่ล่ะข่อยก็มาใส่กระเป๋าไว้มันก็ตำกำเต็มกำมือแต่ว่ามันบ่ได้อันนับเบิ่งว่าเป็นเงินเท่าใด
โอ้ เห็นตัวบ่ล่ะเห็นตัวบ่
เห็นอยู่โตเขานั่นน่ะ
เห็นมีหลักฐานบ่มัน
โอ้
กล้องวงจรวงจรมีบ่
ย ของวงจรก็มียุ่นละ
เห็นบ่มันเปิดกล้องวงจรแล้ว
เสผู้ใหญ่บ้านไปเบิ่งให้กันว่ามันเห็นพ่อมุมม้อยมุมไม้นี่มันโตคนบ่เป็นผู้ใดกันดิ
เป็นแล้วจำลักษณะได้บ่ให้สเก็ตภาพมึงดู
ฮะ ก็
บอกว่ามีจักหู
ก็จำได้แน่อยู่
มีจักหู
เอาคนก็สองหูกันตัว
สองหู
เออ
โอ้ มี มีจักดังมันนี่
เอา บางคนก็มีดังเดียวตัว
ดังเดียวเนาะ
ดังเดียวหูก็สองหูตาก็สองตา
เออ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 
เออ
นี่จะแขน
สวงเราไปอย่างผู้ใหญ่บ้านเจ้านั่นน่ะ
เออนี่จะแขน
มีจะแขนน่ะมีสองแขน
สองแขน สองหู
อืม
นี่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 
กินข้าวก็บ่ได้เมื่อนั้นข่อยสวนเงินข่อยก็บ่ได้
เก็บมาแล้วนี่ลักษณะหน้าตามัน
เอา เอามาคือผู้ใหญ่บ้านไทยบ้านนี่
คือไผกะยาแม่มันจะไปหา นี่รถ
ฮะ
ไปนั่งหาเลย
ฉันยังหาแล้วบ่
แม่นนั่งลงนั่งลง
มันจะได้นำหายากบ่คือผู้ใหญ่บ้านตัวนี้
นั่งบ่แม่นนั่งลงนั่งลงก่อนไหมนั่งลงก่อน
เฮ้ยนั่งบ่ได้ได้ใจหายอยู่ได้เดี๋ยวนี้
เจ้าไปเฮ็ดจังไหนน่ะนี่
ฮะ
การเงินการคำคือบ่เก็บเมียนไว้ดีๆเฮ้
เอาเขาไว้ดีๆอยู่ ท่านข่อยเขาไว้ดีอยู่ข่อยเขาขวากินน้ำกินท่าข่อยก็เลยไปเอาน้ำให้เขากิน
โอ
กับข้าวให้เขากิน
้ โอ้เฮียนเฮียนใส่เจ้าสมมุติว่าร้านเจ้านี่เจ้าติดกล้องจอดมาซื้ออะไรมัน
แต่ที่ไปนี่แล้วก็วงจรก็ยุ่งสี่แล้วมานี่แล้วก็เดี๋ยวมาทั้งกับนี่แล้ว
โอ
มัน้ก็สาดมาใส่คนอยู่ที่ผู้ใหญ่บ้าน
เอาบ่เห็นเดี๋ยวกล้องจร
ฮะ
บ่เห็นบ่เจ้า
เอาข่อยเบิ่งบ่สาด
ถอดปลั๊กบ่กล้องจรปิดบ่
ข่อยสีเจ้าเบิ่งซอยเจ้าเป็นผู้ใหญ่บ้านนั่นนะ
เจ้าเจ้าติด เจ้าติดกล้องวงจรปิดบ่
บ่แล้วเนาะ มันมืดเพราะมันมืดเห็นไหมมันเลยบ่เห็นเขาเบิ่งบ่ทัน
กล้องวงจรปิดเหรอแม่ติด
ฮะ
เราติดกล้องวงจรปิดบ่ร้าน
อีจังได้ยงนี่
ดูร้านติดกล้องวงจรปิดบ่
เอา <laughs> เจ้าขอยถามเอาคือกันเนาะเจ้าเมาหรือบ่เมาเจ้านี่
เจ้าเมาหรือข่อยเมา เจ้ามีกล้องวงจรปิดบ่อยู่ร้าน
โอ้มีอยู่
ยังเจ้าไปปิดไว้มาสิเห็นเนาะ
เต้
เจ้าก็เปิดไปเลย
โอ้ยแต่พ่อข่อยบ่เห็นละแม่กันวางตัน
นั่นละ
มันมีตัวหนึ่งอยู่จะไปเบิ่งให้ข่อย
เออเอารับแจ้งรับแจ้งรับแจ้ง
รับแจ้งสั่นนะ
รับแจ้งเมื่อซ้ายเมื่อซ้ายมือข่อยจะเบิ่งให้
โอ้ย พอเจ้าค่าแจ้งให้เจ้าดอก
เออเออเออโอ้ดีดีดี
ค่าแจ้งความให้เจ้าเอ้า
ดีดีดี
เงินข่อยไปใช้ละบานนี่
จักแล้ว
โอ้ยข่อยสิมาแจ้งความข่อยคือบ่มีเงินบานข่อยคือเอาเงินมาพันหนึ่งยก
ที่
จังได๋สิมาข่อยยืมเงินเจ้าก่อนนะพยาบาล
ยืมไปยัง
ยืมให้เจ้านั่นละ
ไว้ใหญ่
ทำว่าน้ำเขาลักเงินข่อยอยู่เฮียนอีกตั้งหากข่อยมานี่ยังเงินข่อยเสียอีกอยู่
โอ้ เอาเอาผมมี
ข่อยเก่ามาพันเดียว
ไอ้มีพันหนึ่งพอดีเอายืม
โอ้ยพยาบาลยังมันสิดีแต่ขอบคุณหลายนะพยาบาลเด้อ
โอ้สาธุอีแม่ยืมให้ค่อยบ่
ยืมให้เจ้านั่นละ
มามาตัว
เอาข่อยยืมให้เจ้าแล้วไผจะเป็นหนี้บ้านนี่
เอาก็เจ้าตัวเป็นนี่ข่อยพันหนึ่งเฝ้าหาว่าใส่ขึ้นเด้อ
เอาข่อยมาแจ้งความข่อยทั้งเสียเงินอีก
เอาเจ้าว่าสิให้ข่อยแม่นบ่
เอาปานนั่นสิข้าแจ้งความพยาบาล โอ้ย ศูนย์ผักขุนเนี่ยกันพยาบาลพยาบาลขี่เมาเมาหามันนี่มันหายครับครับ